สวัสดีค่ะ พ้อกับย่าอุษาอีกแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เหรียญมีสองด้าน ก็คือกันกับคน คือกันกับมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือกันซื้อหวยมีมาคู่กัน คือถืกกับบ่ถืกเนาะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก็ให้พี่น้องพิจารณาว่าตัวใดสมควรลงทุน บ่สมควรลงทุน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าอุษาแหน่เด้อ ให้ช่องย่าอุษาพารวยนำแหน่ ถูกหรือบ่ถูกก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้าสามตัวพี่น้อง แต่โทรศัพท์พัง ก็เลยบ่ได้ เดือนหนึ่งที่โทรศัพท์พังเนาะพี่น้อง ที่โทรศัพท์ตกน้ำ ก็เลยบ่สามารถที่จะสื่อสารกับพี่น้องได้ ก็เลยบ่ได้เอาโชคมาให้พี่น้องเนาะ งวดนี้ย่าอุษาเอามาฝากพี่ฝากน้อง ลาวไทย ทั้งลาวทั้งไทยเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งต่างประเทศ คลิปนี้บ่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนัน มันอยู่ที่ตัวเรา ชอบหรือไม่ชอบอยู่ที่ตัวเรา บ่ได้สนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ๋า วันที่ 16 กรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ มันคือย้อนแสงแท้ล่ะ 16 กรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ มันมี 50 51 53 56 59 เพราะว่าย่าอุษาได้หลักห้าจ้ะพี่น้องจ๋า ได้หลักห้า บาดทีนี้ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องจ๋าเด้อ ไปกลับพร้อม สามตัวคือ 153 653 953 เลขสามตัวพี่น้องจ๋า แล้วก็ลาวไทยพี่น้องอย่าลืมเด้อ งวดที่แล้วกะ งวดที่ผ่านๆ มากะ 206 กับ 514 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าอันนี้เบิด เข้าไทย โอ้ เข้าลาวเบิด เข้าลาวพร้อม เข้าไทยพร้อม ทั้งลาวทั้งไทย ทีนี้ก็ 50 อัน 056 นั่นก็เข้าสามตัว เข้าไทย เข้าทั้งไทยทั้ง โอ้ เข้าลาวพี่น้อง เข้าต่างประเทศ ทั้งสองตัวสามตัว ทั้งล่างทั้งบนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็คิดพินิจพิจารณา บ่ต้องซื้อหลาย ติดตามย่าอุษาไว้ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สิได้มีคลิปใหม่ๆ มาให้พี่ให้น้อง มาฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามย่าอุษาไว้เด้อ คันเฮาจึ้งโดนมันก็ผิดกฎเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า เฮาบ่ต้องจึ้งโดน คุยกันไปจั่งซี้ล่ะกับย่าอุษา คันผู้ใดมีโตดีแหน่ก็แลกเปลี่ยนกัน เอามาให้ย่าอุษาเบิ่งนำแหน่เด้อ ค่ะพี่น้อง จับมือกันสู้ จับมือกันไป ถืกนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเลขออกตัวนี้ก็พอได้ฟังอะพี่น้อง พอได้ฟังนำเพิ่น บัดถ้าเป็นโชคเป็นลาภเฮา เลขออกฝ่ามือย่าอุษา ก็คือ 153 เลขออกละ อันฝ่ามือล่างเนาะพี่น้องเนาะ 5335 พี่น้องก็ขอเพิ่นนำเด้อ ขอย่าอุษานำพร้อม ขอให้แม่น ขอให้ถูก ขอให้ออก อาจจะเป็นเลขย่าอุษาหรือเลขปู่อนันต์ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันค่ะพี่น้องจ๋า คือตอนนี้เพิ่นอยู่นำกันเนาะ
ก็ทำถนนนะ
เห็นหุ่นปู่หุ่นย่า เห็นหุ่นย่าอุษาเนาะพี่น้องจ๋า คันพี่น้องเห็นอยู่ไสไปกราบไปไหว้เพิ่น แล้วก็เอาน้ำบักพร้าวไปถวายเพิ่น ดอกมะลิหอมๆ ไปถวายเพิ่น เพราะว่าย่าอุษาเพิ่นมักที่สุดก็คือน้ำบักพร้าว ที่เป็นผลไม้คือน้ำบักพร้าวเนาะพี่น้อง ตามที่ช่องย่าอุษาพอรู้ว่าย่ามักหยังเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องจ๋า เฮาก็สิจึ้งนานบ่ได้ดอกพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็ผิดกฎเพิ่น เฮ็ดนำเพิ่นเฮาก็ต้องอันนี้ ตามระเบียบเพิ่นเนาะพี่น้อง ย่าอุษายังบ่มีคนติดตามแหมพี่น้อง คนติดตามมีอยู่ แต่ว่าคนติดตามก็มีอยู่ แต่ว่าบ่หลายพี่น้องจ๋า เพราะบ่ค่อยลงคลิป บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป แต่ยอดไลค์ยอดแชร์น่ะบ่มี ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้า ขอกำลังใจแหน่พี่น้องจ๋า ขอกำลังใจแหน่เด้อ ย่าอุษาขอกำลังใจจากพี่จากน้องนี่ล่ะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่งแดดออก ตกมื้อเช้านี่แฮงแฮง ฟ้ายังมืดอยู่พุ้นน่ะ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะพี่น้อง กาฬสินธุ์ว่าสิไปไหว้พระไหว้ปู่ วัดปู่ศิลาก็บ่ได้ไป เพราะว่ายังมาอยู่ใหม่อยู่ ก็ยังบ่รู้จักทางไป รถข่อยใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เฮาเอาไปฝาก เอารถไปฝากไว้นำเขา นำอดีตผัวพี่น้อง มันมีเมียน้อย เบิ่งในรถข่อยมุ่นเบิด รถข่อยมุ่นเบิด จักผ่านหยังนี่ รถสองคัน ออกมาได้ 2 ปี 3 ปี มันเอารถเฮาไปขี่ให้ผู้อื่นขี่ มุ่นเบิดรถพี่น้อง เห็นบ่ รอยแตกรอยร้าว รถเฮาใหม่ๆ เอาไปฝากไว้นำเขามุ่นเบิด ฝากไว้ไปขี่รถเฮามุ่นพี่น้องเอ้ย จะแม่นเนาะ ผู้ใดก็คือสิบ่โชคร้ายคือข่อยเนาะพี่น้อง โชคร้ายคือย่าอุษาเนาะ ย่าอุษาโชคร้าย มีผัว ผัวก็ไปมีเมียน้อย ขนให้เมียน้อยเบิดพี่น้อง จนข่อยหน่าย หน่ายคักแน่ๆ ขอกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่คนเดียว เบื่อหน่าย เบื่อสิ่งที่บ่ดี นี่มาเอาโชคนี่พี่น้องเฮา แนวสิได้นี่ล่ะ มาเอานี่ล่ะ เนี่ย แนวเฮาสิร่ำสิรวยไปข้างหน้า แนวเฮาสิมีอยากมีกินมีเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าอุษาแหน่เด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ เงินไหลนองทองไหลมา เงินไหลนองทองไหลเข้า เงินล้านเงินแสน เงินแสนเงินล้านคลานเข้ากระเป๋า ทุกมื้อทุกมื้อ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำให้รวย ถืกคู่งวดคู่งวดเด้อพี่น้อง หวยก็ได้ ขอให้ถืกคู่งวด งวดนี้ย่าอุษาก็ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เลือกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หลักห้า 50 51 53 56 59 กลับเอาพี่น้อง กลับเอา ถ้าเป็นคืองวดก่อนนี่ย่าอุษาว่าไม่ผิด บ่ผิดเลยพี่น้อง บ่ผิดเป้า สวัสดีค่ะพี่น้อง